ตังลบก่อนนะเสีย
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆ เราจะไปใส่บาตรนะคะ
ไม่ใช่ใช่
ใส่เฮียนน้องมิ่ง เพราะว่าตื่นสวย ฮะ ตื่นสวย อีหล่าตื่นสวย สวัสดียามเช้าๆ ค่ะ ยกขึ้นแน่ หลาใส่ศอก เออ ถือเอาใส่ศอกมา ไปลัดพระอาจารย์อยู่ทางพี้ หืม จ่มอีหยัง เว้าอีหยังเนาะ ยืนกินหญ้านั่นก่อนก็ได้ เพิ่นบ่ทันมาดอกเจ้า ยืนกินหญ้าทางนั้นก่อน เพิ่นบ่ทันมา ยืนบ่อยู่อีกแล้ว ตื่นสวย ตื่นสวย ตื่นสวยบ่ แต่ว่าจะไปเรียน
ขายปูมา
เพราะว่าแต่ตื่นไปก่อนแม่แล้ว ทอง ทองก่อน
ถูกไหม
นะ ย่างนำทาง บ่ทันอยู่ทางพุ่นเลยมาลัดทางพี้ จ่มอิหยัง มันจะมาง่ายบ่ มารอใส่บาตร เอาแยกนี่ล่ะ เอาหม่องแยก มาใส่บาตรนะคะ แต่เช้าๆ ทำบุญ ฮะ มากับพี่ป้าย โอ้ มากับพี่ป้าย ดอกหูผู้ใด ดอกหูตัง อันนี้ละ เดี๋ยวพระอาจารย์มาแล้ว
นั่งลง ว่าโทษจุดนั่ง นั่งลง ฮะ
นั่งลง นั่งลง
นั่งลง นั่ง
พี่ป้าย พี่ป้ายมาใส่บาตรนำ ลูกชายมาแต่เรียน
นั่งลง เอาล่ะ ใส่ละ ใส่ ใส่ขึ้นไปใส่
ยกทั้งกะต่าเลยล่ะ ยกทั้งกะต่าใส่เข่าก่อน
เอา เอา นั่งลง ตั้ง
ใส่เทื่อละองค์อ่ะ อันละอัน เออ เอาสุดท้ายจังใส่สอง แล้วก็กลับนำ เอากลับใส่ เอานมไว้ให้อุ้มใส่
เอา
เออ เอากลับใส่ ใส่เลย ใส่เลย ใส่ทั้งถุงน่ะ ยกทั้งถุงเลย เออ เอากับข้าว เอานมให้อุ้มใส่
เก็บ เก็บ บน เก็บ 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 บน ลง ลง เออ เก็บ เก็บ บน ลง ไป เออ
เอานั่งลง เออ รับพร กรวดน้ำ
เปิดขวดเลยที่ เป็นขวดนะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
โอ้ย ฟ้าวลุกหนีแท้ ฮะ แล้วบ่ทันเลยเนาะ สิไปไสนั่น
มา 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 เก็บ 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 นี่ ตะกร้า ตะกร้า
เก็บตะกร้า นี่ นี่ เก็บ เก็บ เก็บตะกร้า
มา มา เก็บ นี่เก็บ
ตะกร้าถือเลย เออ นั่นแหละ
ไป ย่างนะกุน ย่างนะกุนหลวงตา ทำบุญแต่เช้าๆ นะคะวันนี้ ถือกะต่าน้อย
วางก่อนวาง
อ้าปากคุณแล้ว อ้าปากคุณอาจารย์เนาะ
เออ ทำนั่นแหละให้รางวัลเนาะ
เออ โอ้ย แซ่บ แซ่บ แซ่บ
โอ้เนาะ
ไฟดับบ่ได้หุงข้าวเลย บ่ได้ทันได้หุงซ้ำ ผู้บ่าวมิ่งตื่นยังน้อ ผู้บ่าวมิ่ง ตื่นแล้ว เอามื้อคืนผูกนี่ติพ่อใหญ่ อ๋อ นึกว่าแตะผูกนี่ เห็นทำความสะอาดนี่ซั่นนะ กะตาน้อย กินอีหยังล่ะ พระอาจารย์ให้กินอีหยัง ทุเรียน โอ้ หวานจ่วยๆ อยู่ <laughs> ฮะ หวานจ่วยๆ เลยติล่ะ หอมแท้เนาะ เอาคือย่างนิ่งแท้มื้อนี้ ย่างนิ่งดีแท้มื้อนี้
ได้กินทุเรียนเหรอ
<laughs> โอ้ มีคนประกบเด้ ทั้งพี่ป้าย ทั้งคุณนาย เลยนิ่งแฮงติ มาจากใส่บาตรนะคะ ตื่นสวยเลยบ่ได้ใส่อยู่บ้าน
ใส่
มา บน ไป ไป บน บน ไป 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 เก็บ เก็บ บน เอาลง เอาลง
โอ้ เฝ้าแฮง ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ